สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิมพ์เพชรยนต์รถกระบะและรถครอบครัวนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ลูกค้าที่ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่กดติดตามช่องใหม่ของพิงค์นะคะ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 26 แล้วนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถบ้านมือเดียวนะคะคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงค์นี่เลยนะคะ 4 ประตูยกสูงนะคะ สวยๆ body เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหา 4 ประตูยกสูงรถบ้านมือเดียวเลย แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็น Isuzu D-Max นะคะ Hilander 4 ประตู 1.9Z นะคะ ปี 2018 คันนี้เลยนะคะ ได้เป็นสีขาวมุกสวยๆ แบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 589,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถบ้านมือเดียวนะคะ 4 ประตูยกสูงนะคะ วันนี้นะคะ EP นี้ห้ามพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Isuzu นะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 8034 นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้ง2ดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างเลยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ได้ล้อแม็กเดิมๆเลยนะคะ ได้ยางปี 2019 นะคะ ในแม็กขอบ 18 นะคะ แม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ คุณลูกค้าได้ยางปี 2019 ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ มีราวบันไดสีดำมาพร้อมนะคะ คุณลูกค้าให้คุณลูกค้าเห็นกันชัดๆนะคะ รถบ้านมือเดียวนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้า มาดูกันต่อเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้ง 4 บานนะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะระบบเซ็นทรัลล็อกแน่นอนนะคะ เมื่อจับแบบโครเมียมนะคะ ตัดด้วยสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้นะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ได้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ คุณลูกค้าพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ จอนะคะ จอทัชสกรีนสวยๆเลยนะคะ L Auto นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ ตัดด้วยด้ายสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าในเบาะของคนขับนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ คุณลูกค้า สำหรับคันนี้นะ มาดูกันต่อนะคะ คุณลูกค้าจอคือสวยๆเลยนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขานะคะ คุณลูกค้าจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในจะเป็นสีดำตัดด้วยสีน้ำตาลนะคะ คุณลูกค้านั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เป็นมาพร้อมกับปุ่มพุชสตาร์ทด้วยนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ห้องเครื่องกันเลยนะคะ นี่นะคะ คุณลูกค้าเดิมๆนะคะ นี่สวยงามมากนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่เพียงแค่ 50,000 โลเท่านั้นเองนะคะ เลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานด้วยนะคะ จอทัชสกรีนสวยๆแบบนี้มานะคะ คุณลูกค้าสามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้นะคะ ตรงพวงมาลัยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยโลโก้ต้องการจะเป็นโลโก้อีซูซุนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำไม่ขาดไม่ถลอกรถบ้านมือเดียวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหา4ประตูที่เป็นรถบ้านอยู่นะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ EP นี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้า มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ มือจับของเขาก็จะได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ ตกแต่งด้วยลวดลายนะคะ เป็นด้ายสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ มาพร้อมกับพรมนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นพรม สีดำนะคะ แล้วก็มี กระเป๋าจิงโจ้นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ได้นะคะ คุณลูกค้ายังไม่พอนะคะ มีที่พิงแขนมาให้นะคะ คุณลูกค้านี่ที่ห้อยสินค้า แล้วก็กระเป๋าจิงโจ้มานะคะสำหรับคันนี้คือออปชั่นคือของเขาครบเครื่องจัดเต็มกันเลยนะคะ คุณลูกค้าภายในยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะ จะมีการเก็บรายละเอียดให้กับคุณลูกค้านะคะคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ ๆ เลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจ4ประตูยกสูงนะคะออปชั่นครบเครื่องแบบนี้นะคะ ตามที่พิงรีวิวนะคะ คุณลูกค้าเข้ามาดูรถตัวจริงด่วนๆเลยนะคะ คุณลูกค้าอยากได้ รถบ้านมือเดียวนะคะ ตอนนี้เข้ามาแล้วด้วยนะคะ คุณลูกค้าดูในส่วนของตัวน็อตนะคะน็อตเดิมได้เป็นสีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ยางได้เป็นยางเดิมๆไม่เสื่อมสภาพมือจับแบบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ได้นะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของแม็กไลเนอร์แม็กไลเนอร์ก็เดิมๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้าไม่มีริ้วรอยนะคะ สังเกตเลยแม็กไลเนอร์เดิมๆไฟเบรกดวงที่3นะคะ พื้นที่กว้างขวาง นะคะ คุณลูกค้ามือจับแบบโครเมียมมาพร้อมกับกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าไฟท้ายแบบ LED นะคะ คุณลูกค้า Isuzu D-Max นะคะสำหรับคันนี้นะ สีขาวมุกสวยๆแบบนี้ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้ง 4 บานเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ Isuzu D-Max นะคะ Highlander 4 ประตู 1.9Z นะคะ คุณลูกค้าปี 2018 คันนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 589,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ คุณลูกค้าตามพิมพ์มาเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้จากตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แบตเตอรี่นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็นี่เลยแผ่นเพจเช็คได้นะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตตัวน็อตจุกยางต่างๆนะคะ จุดแต้มสีนะคะ คุณลูกค้าภายในห้องเครื่องยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะ เป็นเครื่องแห้งๆเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ คุณลูกค้าเป็นเครื่อง 1.9 นะคะ เป็นเครื่อง1,900นะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมๆกันเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้านี่คือรถเดิมๆของเราแน่นอนนะคะ รถของเราไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเป็นสีนะคะ มี warranty หลังการขายอีก 30 วันเลยนะคะ ภายในห้องเครื่องลูกค้าเห็นกันชัดๆเลยนะคะ เป็นเครื่องแห้งๆนะคะ ซูมให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะคุณลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถบ้านมือเดียวนะคะ 4 ประตูยกสูงคันนี้นะคะ สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เป็น Isuzu D-Max นะคะ Highlander 4 ประตู 1.9Z นะคะ ปี 2019 นะคะ ได้เป็นสีขาวมุกสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เลขไมล์นะคะวิ่งอยู่ที่ 50,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 589,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี2สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถคันใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ และพิงจะมารีวิวอัปเดตรถคันไหนให้คุณลูกค้าดูนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ